ในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้ จะใช้จ่ายแต่ละทีเราก็ต้องคิดแล้วคิดอีก วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน ที่จะช่วยให้การจองตั๋วเครื่องบินของคุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ สายการบินต่างๆ เขาก็จะมีการทำโปรโมชั่นออกมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเทศกาลไหนฤดูกาลอะไร เราก็สามารถซื้อตั๋วได้ในราคาประหยัดนะคะ โดยเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของแต่ละสายการบินนั่นเองค่ะ แต่ปัญหาของนักท่องเที่ยวที่ชอบโดยสารเครื่องบินก็คือ ซื้อตั๋วราคาโปรโมชั่นไม่ทัน แน่นอนละค่ะว่า ตั๋วราคาประหยัดนี้นะคะ ก็ต้องมีข้อจำกัดทั้งเรื่องของเวลาและจำนวนนั่นเองค่ะ จะยังไงก็แล้วแต่ทริปก็ต้องเดินหน้าต่อไปใช่ไหมล่ะคะ แต่จะซื้อตั๋วราคาปกติยังไงให้สบายกระเป๋าที่สุด วันนี้เรามีแอปพลิเคชันดีๆมาฝากกันค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ มีชื่อว่า Sky Scanner สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android เลยค่ะ โดยพิมพ์คำว่า Sky Scanner นะคะ หรือจะพิมพ์แค่ S K Y S C A N แค่นี้ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาจองตั๋วเครื่องบิน โดยใส่จุดหมายปลายทาง วันที่เดินทาง แล้วก็จำนวนผู้โดยสารค่ะ อาจจะจองแบบเที่ยวเดียวหรือไปกลับก็ได้นะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ กดค้นหา มันก็จะจับคู่สายการบินขึ้นมาให้เรา โดยเรียงลำดับนะคะ จากราคาต่ำที่สุดไปจนถึงราคาสูงที่สุดค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกจองเป็นแบบตั๋วไปกลับนะคะ จะเห็นได้ว่าบางราคาเนี่ย ขาไปและขากลับจะเป็นคนละสายการบินกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าแอปนี้นะคะ เขาประมวลผลจากราคาเป็นหลักค่ะ เมื่อเลือกราคาและเวลาเดินทางที่ตรงใจได้แล้วนะคะ เราก็มาอ่านข้อมูลด้านล่างกันสักนิด เพราะว่าเรานะคะจะได้ทราบว่าตั๋วที่เรากำลังจะเลือกจองเนี่ยมีอะไรให้กับเราบ้างนะคะ โดยเฉพาะข้อมูลสำคัญอย่างเช่นน้ำหนักกระเป๋าค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะแสดงรายชื่อแอปพลิเคชันต่างๆ พร้อมราคาเพื่อให้เราไปทำการจองค่ะ กรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้โดยสารแต่ละท่าน เพื่อทำการจองตั๋วเครื่องบิน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ